ทักษะการเขียนพยัญชนะไทย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับน้องๆ เข้าสู่การเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะ เมื่อคาบเรียนที่แล้ว น้องๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับท่าทางในการเขียน วิธีการจับดินสอ รวมถึงได้สนุกไปกับการฝึกเขียนเส้นในรูปแบบต่างๆกันไปแล้ว ดังนั้น วันนี้จะขอพาน้องๆ มาฝึกการเขียนพยัญชนะไทยกันค่ะ เอาละค่ะ เตรียมกระดาษกับดินสอกันพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ตามมาเลยค่ะ ในการที่น้องๆ จะสามารถเขียนหนังสือได้อย่างสวยงาม และเรียบร้อยนั้น นอกจากน้องๆ จะต้องพยายามหมั่นฝึกฝนคัดลายมืออยู่เป็นประจำแล้ว ก่อนเริ่มเขียน น้องๆ จะต้องเตรียมท่าทางสำหรับการเขียนให้เหมาะสมเสียก่อน และต้องจับดินสอให้ถูกวิธีด้วย จำได้ไหมคะว่า เราจะต้องนั่งอย่างไร และจับดินสอแบบไหน เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ให้น้องๆลุกขึ้นยืนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนั่งด้วยท่าทางที่ถูกต้องกัน ให้น้องๆค่อยๆนั่งนะคะ โดยจะต้องนั่งตัวตรง ศีรษะตั้งตรง โดยไม่มีการประคองด้วยแขน ถ้าน้องๆใช้แขนในการนั่ง จะทำให้การจับดินสอไม่มีประสิทธิภาพ ในการเขียนนั้นจำได้ไหมคะ ว่าน้องๆต้องพยายาม อย่าให้ตัวหรือแขนเอียงหรือเอนลงบนโต๊ะ หรือเอาศีรษะนอนบนมือ เพราะนอกจากจะเป็นท่าทางการนั่งที่ทำให้กระดูกสันหลังโค้งงอแล้ว ยังอาจทำให้สายตาเอียงอีกด้วยค่ะ เมื่อน้องๆได้ท่าทางในการนั่งที่เหมาะสมแล้ว ลองจับดินสอด้วยวิธีที่ถูกต้องกันนะคะ การจับดินสอที่จะทำให้น้องๆใช้แรงในการเขียนน้อย ซึ่งทำให้มือไม่ลาง่าย และทำให้มีการเคลื่อนไหวที่สะดวก คือการจับดินสอด้วยสามนิ้ว น้องคนไหนที่ยังจับไม่ถูกต้อง ให้ลองทำตามอีกครั้งนะคะ ให้น้องๆถือดินสอไว้ด้วยนิ้วสามนิ้ว คือนิ้วกลาง นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ สังเกตดูว่าดินสอจะอยู่บนข้อนิ้วกลาง ขณะที่นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้จะจับดินสอไว้ห่างจากปลายดินสอประมาณหนึ่งนิ้ว ส่วนนิ้วก้อยและนิ้วนางของน้องๆ จะวางพักอยู่บนกระดาษ จะได้ท่าทางการจับดินสอที่ถูกต้องแบบนี้ค่ะ ถือดินสอไว้นะคะ เราจะมาเริ่มฝึกเขียนพยัญชนะไทยของเรากัน น้องๆยังจำรูปแบบเส้นต่างๆ สิบสาม แบบ ที่เราได้ฝึกเขียนเมื่อคาบเรียนที่ผ่านมากันได้หรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ แบบเส้นเหล่านั้นเนี่ยแหละ เป็นพื้นฐานของการเขียนตัวพยัญชนะไทยค่ะ มาค่ะ มาดูกันว่าพยัญชนะแต่ละตัวของภาษาไทยมีรูปแบบการเขียน หรือมีการลากเส้นแบบใดบ้าง เริ่มจากเส้นแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง ซึ่งเป็นเส้นตรง แบบที่หนึ่ง ลากเส้นตรง จากบน ลงล่าง แบบที่สอง ลากเส้นตรง จากล่าง ขึ้นบน พยัญชนะที่เขียนโดยใช้รูปแบบการลากเส้นในลักษณะนี้ ได้แก่ กอไก่ ทอถุง พอสำเภา งองู จอจาน และ วอแหวนค่ะ น้องๆสังเกตไหมคะว่า พยัญชนะแต่ละตัวจะมีลูกศรและตัวเลขกำกับอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในการเขียน น้องๆจะต้องเริ่มลากเส้นจากตำแหน่งเลขหนึ่งในทิศทางเดียวกับลูกศร ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงลำดับเลขสุดท้ายของแต่ละพยัญชนะ เราจะมาลองดูตัวอย่างการลากเส้นตามลูกศรและลำดับเลขด้วยรูปแบบเส้นตรงของพยัญชนะกอไก่ไปพร้อมๆกันนะคะ กอไก่ มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ น้องๆ ลองลากเส้นตามแบบดูสิคะ สำหรับพยัญชนะตัวอื่น ได้แก่ ทอถุง พอสำเภา งองู จอจาน และวอแหวน จะมีวิธีการเขียนโดยใช้เส้นตรง ลากเส้นจากบนลงล่าง หรือเส้นตรง ลากจากล่างขึ้นบน ตามลูกศร และลำดับเลข เช่นเดียวกับกอไก่ค่ะ เราลองมาฝึกเขียนพยัญชนะเหล่านี้ดูนะคะ ทอถุง พอสำเภา งองู จอจาน วอแหวนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นมาต่อกันที่พยัญชนะในกลุ่มถัดไป ซึ่งมีการเขียนโดยใช้เส้นเฉียงกันบ้างนะคะ เส้นเฉียงที่น้องๆได้ลองเขียนกันไปแล้ว ได้แก่ เส้นเฉียงที่ลากเส้นจากข้างบนลงข้างล่าง โดยให้ลากจากด้านขวาไปด้านซ้าย และเส้นเฉียงที่ลากเส้นจากด้านซ้ายไปด้านขวา กับเส้นเฉียงที่เริ่มลากจากข้างล่างขึ้นข้างบน โดยลากเส้นจากด้านซ้ายไปด้านขวา และเส้นเฉียงที่ลากเส้นจากด้านขวาไปด้านซ้าย พยัญชนะที่เขียนโดยใช้รูปแบบการลากเส้นในลักษณะนี้ ได้แก่ คอควาย ดอเด็ก ตอเต่า คอระฆัง ทอธง รอเรือ ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน และฟอฟัน พยัญชนะทั้งหมดเหล่านี้จะมีลูกศรและตัวเลขกำกับอยู่เช่นกัน ซึ่งจะช่วยให้น้องๆ สามารถเขียนได้อย่างถูกต้อง เราจะมาลองดูตัวอย่างการลากเส้นตามลูกศรและลำดับเลข ด้วยรูปแบบเส้นทแยงของพยัญชนะ คอควาย ไปพร้อมๆกันนะคะ คอควาย มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ น้องๆ ลองลากเส้นตามแบบตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงสี่ดูสิคะ เก่งมากค่ะ เขียนคอควายกันได้อย่างถูกต้องแล้ว น้องๆ ลองเขียนพยัญชนะตัวอื่นๆ ได้แก่ ดอเด็ก ตอเต่า คอระฆัง ทอธง รอเรือ ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน และฟอฟัน ตามลูกศรและลำดับเลขกันดูบ้างนะคะ ดอเด็ก ตอเต่า คอระฆัง ทอธง รอเรือ ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน มาถึงพยัญชนะในกลุ่มถัดไปที่มีการเขียนโดยใช้เส้นแนวนอนกันบ้างนะคะ เส้นแนวนอนจะมีวิธีการเขียนโดยลากเส้นจากด้านซ้ายไปด้านขวา และลากเส้นจากด้านขวาไปด้านซ้าย แบบนี้ค่ะ ซึ่งพยัญชนะที่เขียนโดยมีการใช้เส้นแนวนอนด้วย ได้แก่ บอใบไม้ ปอปา ยอหญิง ชอเชอ และนอเนน น้องๆลองดูที่ลูกศรตรงช่วงของเส้นแนวนอนในพยัญชนะเหล่านี้ดูสิคะ เห็นไหมคะว่าเวลาน้องๆเขียนจะต้องเขียนจากซ้ายไปขวานะคะ เอาละค่ะ มาลองดูตัวอย่างการลากเส้นตามลูกศรและลำดับเลขด้วยรูปแบบเส้นแนวนอนของพยัญชนะบอใบไม้กันนะคะ บอใบไม้ มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ น้องๆลองลากเส้นตามแบบดูนะคะ ปอปา ยอหญิง ชอเชอ นอเนน เมื่อยมือกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่เมื่อย เรามาฝึกเขียนพยัญชนะในกลุ่มถัดไป ที่มีการเขียนโดยใช้เส้นโค้งครึ่งวงกลมกันบ้างดีกว่า เราลองมาฝึกเขียนเส้นโค้งกันก่อนนะคะ เส้นโค้งแรก ลากจากด้านซ้าย ไปด้านขวา เส้นโค้งต่อมา ลากจากด้านขวา ไปด้านซ้าย และสุดท้าย เส้นโค้งกลับหัว ลากจากด้านซ้าย ไปด้านขวา ช้าๆ แบบนี้ค่ะ ซึ่งพยัญชนะที่จะนำมาให้น้องๆเขียนได้แก่ พยัญชนะชอชิง พยัญชนะทอทหาร พยัญชนะลอลิง พยัญชนะสอศาลา พยัญชนะสอฤาษี พยัญชนะสอเสือ พยัญชนะลอจุลา พยัญชนะออ่าง และพยัญชนะหอนกฮูกค่ะ น้องๆสามารถฝึกเขียนพยัญชนะเหล่านี้ได้จากลูกศรและตัวเลขกำกับอยู่ค่ะ จากลูกศรและตัวเลขที่กำกับอยู่ที่ตัวพยัญชนะที่น้องๆเห็น เรามาลองดูตัวอย่างการลากเส้นของพยัญชนะชอชิงกันนะคะ ชอชิงมีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวเอง น้องๆลองลากเส้นตามแบบดูนะคะ ดูตัวอย่างกันไปแล้ว อย่ารอช้า น้องๆลองฝึกเขียนพยัญชนะตัวอื่นๆ ได้แก่ พยัญชนะทอทหาร พยัญชนะลอลิง พยัญชนะสอศาลา พยัญชนะสอเสือ พยัญชนะสอฤาษี พยัญชนะลอจุลา พยัญชนะออ่าง และพยัญชนะหอนกฮูก ตามลูกศรและลำดับเลขกันดูเลยค่ะ มาถึงพยัญชนะกลุ่มสุดท้ายกันแล้วนะคะ เอ๊ะ ใครจำได้บ้างคะว่ายังเหลือเส้นโค้งแบบใดที่เรายังไม่ได้พูดถึงอีกบ้างนะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ยังเหลือเส้นที่เป็นรูปวงกลมเต็มวงนั่นเอง ลองฝึกเขียนวงกลมกันก่อนนะคะ วงกลมแรก ให้ลากเส้นจากด้านซ้าย ไปด้านขวา ช้าๆ ลากต่อเนื่องจนเต็มวงเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองวาดเส้นวงกลมต่อมา โดยลากจากด้านขวา ไปด้านซ้ายกันบ้างค่ะ มาดูกันสิคะ ว่าพยัญชนะตัวใดบ้าง ที่เรายังไม่ได้ลองฝึกเขียนเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ พยัญชนะที่ยังไม่ได้ลองฝึกเขียนก็คือ พยัญชนะคอคน พยัญชนะนอหนู พยัญชนะมอม้า พยัญชนะยอยักษ์ และพยัญชนะหอหีบค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างการลากเส้นของพยัญชนะคอคน มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ น้องๆลองลากเส้นตามแบบดูนะคะ น้องๆลองฝึกเขียนพยัญชนะตัวอื่นๆที่เหลือ ได้แก่ พยัญชนะนอนหนู พยัญชนะมอม้า พยัญชนะยอยักษ์ และพยัญชนะหอหีบ ตามลูกศรและลำดับเลขกันดูเลยนะคะ ยังมีพยัญชนะอีกเก้าตัวที่รวมเส้นต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นเฉียง เส้นแนวนอน และเส้นรูปวงกลม ได้แก่ พยัญชนะขอไข่ พยัญชนะขอขวด พยัญชนะชอช้าง พยัญชนะซอโซ่ พยัญชนะดอชฎา พยัญชนะตอปะตัก พยัญชนะถอฐาน พยัญชนะถอผู้เฒ่า และพยัญชนะทอมณโฑ ให้น้องๆลองฝึกเขียนด้วยตนเองตามลูกศรและลำดับเลขนะคะ เรามาทบทวนการเขียนพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัว ตามแบบเส้นทั้ง สิบสาม แบบกันนะคะ เริ่มจากพยัญชนะที่เขียนตรงกับเส้นแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง คือ พยัญชนะกอไก่ พยัญชนะถอถุง พยัญชนะพอสำเภา พยัญชนะงองู พยัญชนะจอจาน พยัญชนะวอแหวน พยัญชนะที่เขียนตรงกับเส้นแบบที่สาม แบบที่สี่ แบบที่ห้า และแบบที่หกคือ พยัญชนะคอควาย พยัญชนะดอเด็ก พยัญชนะตอเต่า พยัญชนะคอระฆัง พยัญชนะทอธง พยัญชนะรอเรือ พยัญชนะผอผึ้ง พยัญชนะฝอฝา พยัญชนะพอพาน พยัญชนะฟอฟัน พยัญชนะที่เขียนตรงกับเส้นแบบที่เจ็ดและแบบที่แปดคือ พยัญชนะบอใบไม้ พยัญชนะปอปลา พยัญชนะยอหญิง พยัญชนะชอเชอ พยัญชนะนอเนน พยัญชนะที่เขียนตรงกับเส้นแบบที่เก้า แบบที่สิบ และแบบที่สิบเอ็ดคือ พยัญชนะชอชิง พยัญชนะทอทหาร พยัญชนะลอลิง พยัญชนะสอศาลา พยัญชนะสอเสือ พยัญชนะสอฤษี พยัญชนะลอจุลา พยัญชนะออ่าง พยัญชนะหอนกฮูก พยัญชนะที่เขียนตรงกับเส้นแบบที่สิบสองและแบบที่สิบสามคือ พยัญชนะคอคน พยัญชนะนอหนู พยัญชนะมอม้า พยัญชนะยอยักษ์ พยัญชนะหอหีบค่ะ และพยัญชนะที่เส้นทั้งสิบสามรวมอยู่คือ พยัญชนะขอไข่ พยัญชนะขอขวด พยัญชนะชอช้าง พยัญชนะซอโซ่ พยัญชนะดอชฎา พยัญชนะตอปฏัก พยัญชนะถอฐาน พยัญชนะถอผู้เฒ่า พยัญชนะทอมณโฑ เวลาสำหรับความสนุกในวันนี้ได้หมดลงแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไร พบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไป รับรองว่าจะนำเรื่องราวสนุกๆของวิชาภาษาไทยมาฝากน้องๆอย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องอดใจรอ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ